มาปิดประเด็นกันเรื่องดิจิทัลวอลเล็ตยังไม่ปิดสิ เมื่อวานนี้ได้นำเสนอไปในเรื่องเล่าเช้านี้ละเอียดเลย ของท่านผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยเศรษฐพุฒิสุทธิวัฒน์นฤพุฒิตั้งข้อสังเกตทุกเม็ดทุกประเด็นทุกจุด เพื่อความเป็นธรรม เมื่อวานนี้ได้คุยกับทางด้านของเลขาธิการรัฐมนตรีการรัฐมนตรีคลัง
คุณเผ่าภูมิโรจนสกุลค่ะ
ซึ่งถูกเรียกขานว่าเป็น
Mister Digital Wallet
จริงๆเนี่ยถ้าไปดูย้อนหลังได้เลยใน YouTube กรรมกรข่าวแต่เอามาฟังบางช่วงบางตอนคือเอามาถามทีประเด็นแล้วลองตอบกัน
ค่ะ
ก็มีการตอบคำถามเอาไปฟังดู ไฮไลท์ประโยคนึงเห็นจะบอกว่านี่ มีความน่าเชื่อถือนะ มีเขาเรียกว่ามีน้ำหนักอะเสียงของผู้ว่าแบงค์ชาติ คุณเผ่าภูมิตอบเลย ก็เป็นหนึ่งเสียง
ค่ะ
ไม่ต่างอะไรกับสภาพัฒน์หรือหน่วยงานอื่นๆ
โจทย์มันคนละโจทย์วัตถุประสงค์มันคนละวัตถุประสงค์เพราะฉะนั้นวิธีการและวิธีทำมันเลยเป็นคนละวิธีการและวิธีทำเพราะฉะนั้นเราไม่ควรมาเถียงวิธีการและวิธีทำกันเมื่อวัตถุประสงค์มันคนละวัตถุประสงค์ส่วนในเรื่องของการ marginal propensity to consume ก็คือว่ากลุ่มคนที่มีรายได้น้อยเนี่ยก็มันมีค่า MPC เท่าๆกันอยู่แล้วนะครับและการที่เราตัดคนที่รวยที่สุดไป ในกลุ่มบนเนี่ยก็เป็นการถอยคนละก้าวกับแบงก์ชาติแล้วหน่วยงานที่มีปัจจัยสำคัญและมีน้ำหนักสำคัญที่ทำให้เราตัดคนกลุ่มบนตรงนี้คือแบงก์ชาติ
แต่ถึงที่สุดคุณก็ตัดออกไปไม่ได้อย่างที่เขาต้องการเนี่ยเขาต้องการให้แจกแค่15
ถูกต้อง
ล้านคนนะคุณวาภูมิ
ถามแรกเรื่องของวัตถุประสงค์ของโครงการเป็นคนละอันกันเรากำลังจะอยากผัดกะเพรากินท่านบอกว่าไม่ทำข้าวไข่เจียวกินหรอ
เอาแล้วผมเป็นคนกลางผมก็จะทำไง
ก็ ต้องบอกว่านี่คือนโยบายทางการคลัง
คุณเห็นเอกสารของผู้ว่าแบงค์ชาติแล้วคุณรู้สึกยังไงท้อไหม
เรียนตามตรงเป็นเอกสารที่เห็นซ้ำๆๆๆประเด็นเรื่องนี้ถูกพูดคุยถูกชี้แจงถูกส่งเอกสารมา ครั้งแล้วครั้งเล่าเราทำงานในรูปแบบคณะกรรมการแบงก์ชาติคือหนึ่งในคณะกรรมการคือ1ใน20กว่าคนท่านมีสิทธิ์ที่จะออกเสียงคัดค้านท่านมีสิทธิ์ที่จะไม่เห็นด้วยท่านมีสิทธิ์ที่จะออกความเห็น แต่มติคณะกรรมการเป็นยังไงเพื่อชงไปที่ครม.นะฮะและมติครม.เป็นอย่างไรเนี่ยประเทศต้องเดินหน้าต่อเราไม่ควรจะมาวนนับหนึ่งอยู่กับที่มาคุยกันเรื่อง กลุ่มเป้าหมายซึ่งเป็นสิ่งที่คุยกันเมื่อ8 เดือนก่อน
แต่ว่าเป็นหนึ่งเสียงที่ ดูแลนโยบายการเงินของประเทศนะ
ทุกคนสำคัญเท่ากันครับ ทุกคนสำคัญเท่ากันฮะในคณะกรรมการทุกคนคือหนึ่งเสียงไม่มีใครสำคัญกว่าใครผู้ว่าแบงก์ชาติไม่ได้สำคัญกว่าเลขาธิการสภาพัฒน์ผู้ว่าแบงก์ชาติไม่ได้สำคัญกว่า กระทรวงพาณิชย์ไม่ได้สำคัญกว่าปลัดกระทรวงพาณิชย์ทุกคนเท่ากันเนี่ย
โมเดลของรัฐบาลเนี่ยหวังผลเลิศไปไหมถ้าเกิดมันไม่ได้ตามนั้นน่ะ มันเป็นโมเดลใหม่แหละแต่ว่าเราหวังผลเลิศไปไหม
ก็หวังผลเลิศไปไหมก็ต้องดูจากตัวคาดการณ์ตัวเศรษฐกิจที่ประเมินออกมา 1.2 ถึง 1.8 ตัวเลขนี้สูงไหมคำตอบคือไม่สูงเลยถ้าสมมติผมบอกว่าตัว Digital Wallet จะทำให้เศรษฐกิจโต 3-4% จากเดิมอย่างเงี้ยอย่างนี้เวอร์ก็ตอบคำถามที่ว่ารัฐบาลไม่ได้ วาง มองผลเลิศเลอเกินกว่าที่โครงการนั้นจะเป็น
กลัวคุกไหม
อันเนี้ยเป็นการที่เราย้ายมาใช้แหล่งเงินที่ เรียกได้ว่าปลอดภัยที่สุดแล้วกันทุกอย่างอยู่ในอำนาจของรัฐบาล ตัวขาดดุลงบประมาณในปี 68 รวมทั้ง3 option ในปี 67 รวมทั้งม.28 เนี่ยทุกอย่างเนี่ยมองยังไงมันก็เข้าช่องของกฎหมาย
ท่านผู้ชมไปดูย้อนหลังดูเถอะเพราะมีคำถามก็เหมือนคือความเห็นผู้ว่าแบงก์ชาติ และความเห็นของฝ่ายการคลังเรียกว่าฝ่ายการเงินกับฝ่ายการคลังไปดูย้อนหลัง